หากจะกล่าวถึงปลาสวยงามที่มนุษย์นิยมเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามแล้ว ปลาทองเป็นปลาที่เป็นอมตะ ได้รับความนิยมสูงสุดมาเป็นเวลาช้านาน เนื่องจากปลาทองเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย เชื่อง รูปร่างสวยงาม น่ารัก ไม่ทำอันตรายต่อคน อีกทั้งปลาทองยังแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ หลากหลายประเภท ตามลักษณะรูปร่าง เพิ่มความหลากหลายให้กับผู้เลี้ยงอีกด้วย ในปัจจุบันประเทศญี่ปุ่นเป็นชาติที่ผลิตปลาทองได้ดีที่สุดในโลก เนื่องจากปัจจัยหลายอย่างเช่น แร่ธาตุ ภูมิอากาศ เทคโนโลยี ประสบการณ์ของผู้เพาะเลี้ยง ทำให้เกิดสีสัน รูปทรง และพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆ ส่งผลให้ปลาทองญี่ปุ่น มีรูปร่างลักษณะที่สวยงาม มีคุณภาพ และมีสีสันที่เข้มสด ชวนหลงไหล สีแดง แดงดังเลือดนก สีขาว ขาวดังหิมะ รายการในวันนี้ขอพาคุณผู้ชมเยี่ยมชมฟาร์มปลาทองญี่ปุ่น บริษัทไทยสุวรรณอินเตอร์ 2000 จำกัด ซึ่งเป็นฟาร์มปลาทองคุณภาพนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น คุณณรัตน์สุถิ่นไทย กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยสุวรรณอินเตอร์ 2000 จำกัด ได้เล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ในการทำธุรกิจปลาทองนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
ปลาทองที่เรานำเข้าทั้งหมดตอนนี้นะฮะที่บริษัทไทยสุวรรณนำเข้าอยู่ประมาณเกือบ 20 ชนิดนะครับจริงๆปลาทองในโลกนี้มีประมาณเป็น100 ชนิดเลยนะครับแต่เรานำเข้าประมาณ 10-20 ชนิดเพราะเราไปเล็งเห็นแล้วว่าปลาทอง 20 ชนิดเนี่ยคือปลาทองที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลกแล้วนะครับคือความสวยงามมันมีเยอะมากกว่าทีนี้ 20 ชนิดเนี่ยก็จะมียอดนิยมจริงๆอยู่ประมาณ 4-5 ชนิดนะครับเรามากล่าวถึงชนิดแรกเลยที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะครับก็เรียกปลาทองลันชูนะครับปลาทองลันชูเป็นปลาทองที่ได้รับสมญานามว่าเป็นราชันแห่งปลาทองเลยนะครับ อันดับที่2เขาเรียกว่าปลาทองโทซาคิน จะเป็นปลาทองที่ดู top view เช่นเดียวกับปลาทองลันชูนะครับ ก็ได้รับ การขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งปลาทองเลย เป็นปลาที่มีใบหางสวยงามมากนะครับอาจจะไม่ได้มีรูปร่างที่กำยำเหมือนปลาทองลันชูนะครับแต่ว่ามีสรีระหางเหมือนผู้หญิงใส่กระโปรงเลยสวยงามจริงๆอันดับ3คือปลาทองออลันดาปลาทองออลันดาเราจะรู้จัก เยอะนะครับที่เราเรียกปลาทองหัววุ้นนะครับหัววุ้นปลาชนิดนี้จะมีครีบกระโดงหลังออลันดาเป็นปลาทองที่ดู side view หรือดูด้านข้างเป็นหลัก นะครับเป็นหลักคือนิยมเลี้ยงใส่ตู้มากเพราะปลาทองออลันดา ค่อนข้างกินเก่งนะครับแล้วก็ตัวใหญ่นะครับสีสันสวยสดงดงามนะครับอันดับที่ 4 คือปลาทองริวกินคล้ายๆปลาทองออลันดาแต่จะไม่มีวุ้นบริเวณหัวนะครับจะเป็นปลาที่มีปากแหลมนะครับมีเครื่องเคราที่สวยงามเช่นครีบหางนะฮะจะค่อนข้างยาวพลิ้วสวยงามนิยมเลี้ยงในตู้เช่นเดียวกันอันดับ 5 เลยคือเขาเรียกว่าปลาทองโคเมต โคเมตเป็นปลาทองที่มีความแข็งแรงมากนะครับสามารถอยู่กับปลาคาร์ฟได้และมีอายุค่อนข้างยืนระดับ 10-20 ปีปลาทองโคเมตมี 2 ประเภทคือประเภทที่เขาเรียกว่าปลาทองโคเมตขาวแดง นะครับกับปลาทองโคเมต5สี 5 ประเภทนี้ถือเป็น 5 ประเภทที่ได้รับความนิยมสูงสุดตอนนี้ครับ
ปลาทองจัดเป็นปลาสวยงามที่ดูความงามได้ทุกสัดส่วน หากเลี้ยงในบ่อจะดูการว่ายน้ำจากด้านบน หากเลี้ยงในตู้ก็จะดูความงามได้ทุกสัดส่วน องค์ประกอบที่จะทำให้ปลามีความสดชื่น มีอายุยืนยาวและสุขภาพดี คือปัจจัยเรื่องน้ำ แสงแดด ระบบกรองอากาศ และอาหาร การคัดเลือกปลาทองมาเลี้ยง ควรคัดจากตัวปลาที่ว่ายน้ำอยู่ตลอดเวลา ไม่แยกออกจากฝูงหรือซึม ตามลำตัวไม่เป็นแผลเน่าเปื่อย สีสันสดใส อ้วนท้วนสมบูรณ์ กินอาหารเก่ง และสิ่งที่สำคัญคือ ควรซื้อจากฟาร์มที่ได้มาตรฐาน หรือนำเข้ามาจากต่างประเทศ เพราะท่านจะได้ปลาที่สวยงาม สุขภาพดีแน่นอน สวัสดีค่ะ